สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้เดินทางผ่านมามาหาสหายครับ แล้วเจอเจอเต่า <laughs> เลยเก็บมาว่าจะไปปล่อยครับ เนี่ยเต่าแปลกๆนะ ผมว่าผมไม่เคยเห็นครับ อันนี้หัวมันนะ อันนี้จะเป็นฝั่งฝั่งหางครับ มันปิดไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย เวลาเขาเอาหัวออกมานะจะเอาจะเอาออกมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย อืม แปลกดี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเขาหัวเขาจะออกมายังไง เริ่มขยับแล้ว อ่ะนี่ครับ
ทาแป้งดิ ให้เขาดูหวย
อืม
ซื้อบ้านกันแล้วเหรอ
อ่าเอามาแล้ว
จ้า
มาจำเรียบร้อยแล้ว
จ้า เข้าอยู่เดือนนี้แหละ
อืมเก่งจังเลย
เดี๋ยวให้สหายผมทาหวยนะ
สองล้านหก
ลองดูสหาย
สองล้านห้า
ดูนะว่าว่าจะเจอเลขอะไร อันนี้ไม่ได้งมงายนะ แต่แต่ก็หวังอยู่เหมือนกัน
สี่
หวังอยู่หวังอยู่
สี่ห้า
เออ
เพราะว่าเพราะว่าหากินไม่ได้แล้วตอนนี้
มันเท่า
เออ หากินไม่ได้แล้วโควิด
อืม
ไม่ใช่ยี่สิบสี่
มาเนี่ยแหละพึ่งเอา
ยี่สิบสี่ปี มันเท่ากับกี่เดือนนะ
เอาสิบสองคูณยี่สิบสี่
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
หารยี่สิบสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเอ้ยแสนแปดหารสิบสองอีกที
สองอะไรเพื่อน
ไหน
นี่
ไหน
นี่นี่สอง
ส่งเดือนละหมื่นห้า
หรือว่าเก้าวะ
เออ
หมื่นห้ากว่า
นี่นี่
สู้ๆ
ดูเอานะ
เอาได้แล้วสองคนอ่ะ
อืม นี่นี่มันต้องฝั่งนี้ว่ะ ฝั่งนี้เห็นสามว่ะสามหกว่ะเพื่อน
ก็ประมาณนี้แหละบ้านหลังราคาเนี้ยของพี่ซื้อ
นี่สาม นี่หก
นี่
แค่เจ็ด
เฮ้
นี่นิ้วมือหรือเล็บขบหมาเพื่อน
ห้าแสนห้าซื้อเจ็ดแสน
แล้วก็ไต่เลย
หลังเนี้ยมันก็เลยส่งถูก
นี่สามหก
โอ้นึกว่าเล็บขบหมา
หน่อย ก็แค่เนี่ยถ้าเกิดว่าราคาสองล้านก็ประมาณละ
อืม มันมันเพิ่งทำงานเสร็จ
โอเคโอเค
นี่แหละ
ดูนี่ดูฝ่ามือนี่
เออเออ เออเออ
สองคนก็มาคนละเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ย
คนละ
นี่สามหก
ไหน
นี่
นี่ชี้
แบ่ง
นี่
ชี้
ช่วยกันอืมคนละเจ็ดพันกว่าบาท
นี่สาม นี่หก
ช่วยกัน
อ่า
นั่นแหละ
สามหก
เออ
ก็หมดยี่สิบสี่เพลง
ทำไงก็เนี่ยข้างหลังไม่เอาเหรอ
สามหก อ๋อเมื่อกี้เลขล่างใช่ไหม
เออเลขล่างเลข
อยู่ข้างล่างเลขล่าง
เพราะมันมันเอา
บนนี้เลขบนนี้
เลขบน
มันเอาเท่ากับอายุหกสิบกว่าหก
โอ้
อืม
สิบห้าหกสิบ
เออเอา
เป็นตุเป็นตายนะหลาย
เออเดี๋ยวไปปล่อยนะครับไม่ได้เอามาเล่น
อืม
หลังสองปีมีโปะก็โปะแต่ตอนนี้มันจะให้ส่งคงที่มัน
อันเนี้ย ทำกันเล่นๆเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ทรมานสัตว์ครับ ใครใครตาดีได้ก็เอา ตาร้ายเสียก็ต้องนั่นแหละไปซื้อลอตเตอรี่เอานะ
อืม
อ่ะขอดูข้างท้องมันไม่ใช่เหรอ
ไหน
เออเมื่อกี้ท้องมันข้างล่างเลขสองตัว
เออข้างล่าง
อันนี้เลขบนสามตัว
เออ
<laughs> มันอยู่ข้างบน
เออ
งั้นเลยเหรอ
อืม
ไหน
อันนี้ตัว X อะไรวะ
มาอาปากมาแล้ว
สบกับด้วย
ไหนเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิมันยังไม่เจอ
ดูอย่างนี้ดูยากมันมีเส้นลายเยอะ
สามตัวมันยังไง หามันถูกยาก
ไปอีกรอบหนึ่งทำงาน
เดี๋ยวดิหาเงินอยู่
อืม เอาอะไรวะ
หาเงินกับเต่า
เนี่ย โอ้ยเอาที่จับเอาทรมานมัน เออ
ไม่ได้ทรมาน
แป้งเย็นไปท่ามันแสบเลย
ไม่เย็น
นี่ แป้งเด็กแป้งเด็กพี่
สงสัยไม่มีดวงกับเลขบนว่ะเพื่อน
เหรอ
อืม
ได้ล่างแล้วบนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ขอหน่อย
เนี่ยเขาออกมาให้ดูแล้วเนี่ยแค่เนี้ย เห็นหน้ายัง
แฮ่ สวบกับ
อืม
ร้องตายเลยโดนเก่า โดนเก่ากัดโดนเต่ากัด
เจอยังนี่
อืม
ไม่เจอ
อืม
อืม
สี่สี่สี่หนึ่งหนึ่ง
ฮะ
สี่หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ไหน อ้าวเหรอ
นี่นี่นี่สี่ นี่เลขหนึ่ง
อ่า
นี่เลขหนึ่ง
อ่า
เออ
โอเค
นั่นละ
ไป
เออ
จัดไปครับ
อ้าวเขาบอกเขาบอกว่าใช่ด้วย
นี่เขาบอกว่าใช่นี่ เออเขาบอกว่าใช่นั่น
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าจัดไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
เอ้า เดี๋ยวจะพาไปปล่อยแล้วได้แล้ว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมาปล่อยเต่ากันนะครับ หลังจากที่ เจอบนถนนครับแล้วก็กลัวรถจะเหยียบครับ นี่มีบ่อน้ำนะ ไปละ เดินเข้าป่ากล้วยไปแล้วครับ ไปโชคดีเพื่อน ไปละ โชคดีโชคดี อย่าเดินออกไปถนนอีกนะ เดี๋ยวรถจะเหยียบ โอเคนะบ๊ายบาย ไปแล้วครับ เมื่อกี้ผมเดินมาปล่อยเต่านะผมเห็นปลาปลาตายเต็มเลยครับ เนี่ย สงสัยสงสัยเขาเอาทิ้งครับ เต็มเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆด้วยนะเนี่ย ไม่รู้เขาเอาทิ้งหรือว่ายังไงฮะ หรือว่ามันตายเองก็ไม่ไม่แน่ใจนะ เนี่ย จะเป็นร่องนาครับแล้วก็ เหมือนเขาจะเลี้ยงปลาด้วยมั้ง เต็มเลยครับ พอดีมา มาดูเพื่อนทำงานครับเนี่ย ขับแมคโครครับ เนี่ยเป็นร่องนา มาสูดอากาศธรรมชาติครับอันนี้ปทุมธานี